ไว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 
เอา
เฮ้ย นั่นมันขานแต่งหน้าใครน่ะ
เก่ง
ของฉันนะเด็ก
ไม่ใช่ของกูกูก็มี โอ้โห
เอาคนใช้ก่อนนะลูก
หัวลีไทยลี
มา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 ใกล้ๆมาใกล้ๆอวยพร้ได้เพราะๆ
ครับผมครับครับครับโอ อวยพรอวยพรอวยพร
เอาแบบเป็นกลอนได้ยิ่งดีเลย
ได้เลยผมลิเกต้องอวยพร เขาจะยัดหาผมไหมครับคุณนาย
ไม่ลูกไม่
เออ
เขาเซ็กซี่อย่างนี้ว่าเขาจะกิน
ระวังนะ
เดี๋ยวเกี้ยง
เย็น กลัวจะไม่ได้มั้งเนี่ย
วันนี้ละเป็นวันมงคลแขกเหลือมากล้นมากันมากหลาย มาทั้งละผู้หญิงผู้ชายมากันมากมายเสียงดังเสด็จ นิกูลเขาเป็นเจ้าภาพ นิกูลเขาเป็นเจ้าภาพกินให้ลาบคาบลาบหมูลาบเป็ด
ทำไมลูก
เจ้าบ่าวอายุสิบเก้า
เออ
เจ้าบ่าวอายุสิบเก้าส่วนเจ้าสาวอายุสิบเจ็ด
สิบเก้า
เจ้าบ่าวควรดื่มกระทิงแดงเจ้าบ่าวควรดื่มกระทิงแดงหัวค่ำยันแจ้งไม่สี่ก็เจ็ด
ใช่ลูก
นาที วันนี้ส่งตัวเข้าหอ วันนี้ส่งตัวเข้าหอท่านี้ละหนอแล้วก็ต้องเหนื่อยต้องเหน็ด
โอ้โห
หน้าที่ของตัวเจ้าสาว
เป็นไงลูก
หน้าที่ละของตัวเจ้าสาวเธอรู้ไม่เล่าต้องให้เจ้าบ่าวเขา
อะไร
เอาอะไร
อะไรลูก
ก็ฝังก่อนแซ่
เออร้องให้ดีๆนะ
โวยวาย หน้าที่ละของตัวเจ้าสาวหน้าที่ละของตัวเจ้าสาวเธอรู้ไม่เล่าต้องให้เจ้าบ่าวเขา
อะไร
อะไรของมึงวะเนี่ย
อะไรก็จะหลังสั่งเนี่ย
ร้องให้ดีๆนะวันมงคลนะเนี่ย
ก็รู้แล้ว
อย่ามาทะลึ่ง
เออ
ไม่ได้ทะลึ่งเลยเนี่ยฟังซะก่อนเถอะ หน้าที่ละของตัวเจ้าสาวหน้าที่ละของตัวเจ้าสาวเธอรู้ไม่เล่าต้องให้เจ้าบ่าวเขากินผัดเผ็ดแน่
ยังไงลูก โอ้โห แม่บ้านแม่เรือน
ผัดเผ็ด
เอาผัดกะเพราเก่าด้วยนะ
โอ้
โอ้ตั้งแต่วันแรกเลยนะผัดกะเพรา
กันนิกา ขอให้อยู่กันนานๆนะลูกมีลูกมีเต้าเยอะๆมีลูกมีหลานเต็มเมืองเลยนะลูกนะ <laughs> นิกูลดูกันนิกาดีๆนะลูกนะ กันนิกาเขายังเด็กอยู่ทำอะไรไม่ดีเดี๋ยวพ่อแม่เขาจะมาเอาเรื่องนะลูก
ถ้ารุ่นนี้ท้องจะอยู่ถึงคลอดหรือเปล่า
เอาไอ้กล้วยไปดูสิ
ไอ้แม่นมึงว่าใคร
ว่าใครเล่า
กูทำกิ๊บกูทำกิ๊บโอ้โห
โอ้โห ทำคลิป
ทำกิฟ
โถเอียงวงรักแกง
กูทำกิ๊บ ผสมเทียมอ๋อกูกูเจอตั้งแปดสาม
โอ้โห โอ้นี่มึง คนเรื่องงัวแล้วผสมเทียม
นี่ไอ้กล้วย
อะไรครับ
มึงไปดูสิมีแขกมีอะไรมาอีกไหม
อาเชิญครับเชิญแขกผู้มีเกียรติที่มาในงานนี้เชิญครับเชิญอ๋อสวัสดีครับอบตเชิญครับซองละซองอ๋อซองเดี๋ยว
ต้อนรับแขกเลย